สวัสดีครับ อันนี้ผมก็จะมาแนะนำวิธีการใช้งานตัวเป็น อี เอ นะครับ ชื่อว่า Helper สาม Welove นะครับ แต่ว่า อี เอ ตัวนี้เป็นตัวช่วยในการเทรด ไม่ใช่ตัวที่เราจะใช้เข้าออเดอร์ได้โดยอัตโนมัตินะครับ หมายความว่า เราจะต้อง ตั้งค่าต่างๆเนี่ยด้วยตนเองนะครับ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยถ้าเราจะมีการเข้าออเดอร์เนี่ยเราก็ต้องมากด buy หรือกด sell อย่างกรณีสมมุติว่าเรากด sell นะครับก็จะเปิด sell ให้ แล้วก็จะตั้ง take profit ตั้ง stop loss ตามค่าที่เราตั้งไว้นะครับ ถ้าเราต้องการปิดไม้ sell เราก็ close sell อย่างนี้เองนะครับ ถ้าเราต้องการเข้า buy เราก็กด buy นะครับ เราต้องการปิด buy ก็กด close buy นะครับ ข้อดีข้อแรกก็คือเราจะเข้าออเดอร์ได้ด้วยความรวดเร็วนะครับ แล้วก็ถ้าเรามีออเดอร์ซ้อนๆกันหลายๆตัว เช่นสมมุติเราอาจจะมี sell สัก สิบ ไม้อย่างเงี้ยนะครับ เวลาเรากด close sell ทีเดียวเนี่ยมันจะปิดพร้อมกันทั้ง สิบ ไม้ แต่ถ้าเราเข้าด้วยมือเราก็จะต้องมานั่งไล่ปิดทีละตัวอย่างเงี้ยนะครับ บวกกับถ้าเราต้องการใช้งานพวก buy stop หรือว่า buy limit อะไรก็แล้วแต่นะครับ เราสามารถตั้งค่าตัวเลขตรงนี้ได้เลยในส่วนของตัว buy stop หรือ buy limit นะครับ อย่างในกรณีเรา จะเปิด buy หรือ sell เมื่อกี้นี้ที่เราทดลองเปิดไปนะครับ มันก็จะมีค่าก็คือตัว หลอตที่เราต้องการนะครับ take profit แล้วก็ stop loss นะครับ แล้วก็ต้องการใช้ stop loss ไหมนะครับ เดี๋ยวผมจะค่อยๆสอนทีละตัวนะครับ ว่าถ้าเราต้องการให้มี stop loss เราก็ตั้งเป็น true นะครับ แต่ถ้าเราไม่ต้องการใช้ stop loss เราก็ตั้งเป็น false นะครับ แล้วก็ ตัว เอส แอล เราก็เปลี่ยนเป็นศูนย์นะครับ ส่วนถ้าเกิดเราต้องการเปิดหลายๆคู่เงินนะครับ เช่นสมมุติว่าเรามี ห้า คู่เงินนะครับ คู่เงินแรกอย่าง เอ็กซ์ เอ ยู เราก็ตั้งเป็น ศูนย์หนึ่ง อย่างเงี้ยนะครับ แล้วพอเราไปลงบอทในคู่เงินที่สองอย่างอาจจะเป็นคู่ จี ยู นะครับ เราก็เปลี่ยนตัวเลขให้มันไม่ตรงกันนะครับ เป็น ศูนย์สอง นะครับ คู่ อี เจ สมมุติเราไปลงในหน้าคู่ อี เจ นะครับ ก็เปลี่ยนเป็น ศูนย์สาม นะครับ ก็คือตั้งค่าให้มันไม่เหมือนกันนั่นเองนะครับส่วนถัดมาตรงด้านนี้นะครับ ซ้ายมือก็คือ buy stop กับ buy limit ก็เป็นคำสั่ง pending นะครับ ถ้าเราใส่ เขาเรียกว่า เราใส่ตัวเลขไว้ที่ สองพัน นะครับ อย่างกรณีผมใส่ไว้ สองพัน ทั้งหมดนะครับ หมายความว่า ถ้ากราฟวิ่งขึ้นไป สองพัน มันก็จะเข้าไม้ buy ให้นะครับ หรือถ้ากราฟลงมาด้านล่างนะครับ เราตั้งเป็น buy limit นะครับ ลงมาด้านล่างมันก็จะห่างจากราคาตรงนี้ สองพัน นะครับ มันก็จะเปิด buy ให้แต่ถ้าสมมุติว่ามันมีการเข้าออเดอร์แล้วนะครับ อย่างกรณีนี้มันมีการเข้าออเดอร์แล้วเนี่ย ตัว pending ที่มันเปิดทิ้งไว้เนี่ย มันจะโดนลบให้อัตโนมัติเลย อย่างเงี้ยนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ข้อดีของตัวนี้ หมายความว่าพอมันมีการเข้าออเดอร์ด้านใดด้านหนึ่ง pending ที่เหลือมันจะถูกเคลียร์ออกให้อัตโนมัตินะครับ ถัดไปนะครับ ข้อดีอีกข้อหนึ่งนะครับของตัว Helper สาม นะครับ ซึ่งมันจะเหมาะใช้กับตัว Piccolo วี สอง ด้วยนะครับสำหรับคนที่เทรดทองคำนะครับ ก็คือตัว Trailing นั่นเองนะครับ ปกติเนี่ยเวลาเราใช้ Trailing นะครับมันจะมีอยู่ในตัว เอ็ม ที โฟร์ อยู่แล้วนะครับ แต่ Trailing ที่เราตั้งใน เอ็ม ที โฟร์ เนี่ยมันจะกำหนดจุดที่มันจะหยุดใช้ไม่ได้นะครับ หมายความว่ามันก็จะ Trailing ตามไปเรื่อยๆ จนกว่ามันจะปิดออเดอร์นะครับ แต่ว่า Trailing ที่ผมเซตให้ตัวนี้มันมีตัว Trailing End ก็คือจุดที่มันจะหยุดการใช้งาน Trailing หมายความว่าถ้าราคาวิ่งไปถูกทางนะครับ อย่างกรณีนี้ผมตั้งเป็น ห้าร้อย ห้าร้อย แล้วก็ เจ็ดร้อย นะครับ หมายความว่าถ้าเกิดสมมุติว่าเราเปิดออเดอร์ตรงจุดนี้นะครับ ผมให้จุดเป็นออเดอร์เนี่ยผมเปลี่ยนเป็นสีขาวแล้วกันนะครับ สมมุตินะครับ อ่าเป็นสีขาวนะครับ อันนี้คือจุดที่เราเปิดออเดอร์นะครับ และปรากฏว่าผมเปลี่ยนดีกว่าออเดอร์ที่เราเข้าผมให้เป็นสีเขียวดีกว่า จะได้ชัดเจนอ่านะครับ เป็นสีเขียวนะครับ แล้วก็สีขาวนี่คือราคานะครับอ่าสมมุติว่าราคาวิ่งมาถูกทาง ห้าร้อย pip ตรงจุดนี้นะครับ ราคาวิ่งมาถูกทาง ห้าร้อย pip นะครับ มันก็จะมีเส้น trailing นะครับ ซึ่งเราจะใช้เป็นสีแดงแล้วกันนะครับ เส้น trailing เนี่ยมันเกิดขึ้นมาอยู่หน้าราคานะครับ ห่างจากราคาเนี่ยอยู่ ห้าร้อย นะครับ สมมุติว่าตรงนี้ หกร้อย ก็ห่างจากราคาตรงนี้ ห้าร้อย นะครับ ก็เส้น trailing ก็จะเกิดขึ้นมานะครับ ซึ่งถ้าเป็น trailing ปกติเนี่ยที่มันอยู่ในโปรแกรมนะครับ มันเวลาราคาวิ่งนะครับ เส้น trailing ก็จะวิ่งตาม ราคาวิ่ง trailing ก็จะวิ่งตามนะครับ แต่ของเราเนี่ยถ้าสังเกตดูเรามี trailing end ด้วย เห็นไหมครับ มี trailing end ด้วยนะครับ ก็คือตั้งไว้ เจ็ดร้อย หมายความว่าสมมุติว่าตอนแรกเนี่ยมันไม่มี trailing แล้วกันนะครับ พอราคาวิ่งมา ห้าร้อย นะครับ เส้น trailing เราตั้งไว้ ห้าร้อย มันก็จะห่างจากราคาเนี่ย ห้าร้อย ก็คือมันอยู่ตรงนี้ ราคาวิ่งมา หกร้อย นะครับ เส้น trailing ก็ขยับมาตรงนี้ อันนี้สมมุตินะครับ ราคาวิ่งมา เจ็ดร้อย นะครับ เส้น trailing ก็ขยับมาตรงนี้ อย่างเงี้ยนะครับ แต่พอราคาวิ่งมากกว่า เจ็ดร้อย เป็นต้นไป สมมุติว่าอาจจะเป็น แปดร้อย เก้าร้อย หนึ่งพัน นะครับ เส้น trailing ตรงนี้จะไม่ขยับแล้วนะครับ ก็คือเส้นสีแดงตรงนี้จะไม่ขยับแล้ว ข้อดีก็คือพอมันเป็นแบบนี้ก็คือเส้น trailing มันไม่ขยับเนี่ย เราสามารถรอให้ราคามันไหลไปไกลๆ แล้วค่อยมาปิดออเดอร์ไม้ sell ตรงนี้ก็ได้นะครับ หลังจากที่เรา sell ตรงนี้นะครับ ก็จะมาปิดออเดอร์ไม้ sell ตรงนี้ได้นะครับ แต่ถ้าเราไม่มี trailing end เนี่ยกราฟมันดีดไปดีดมาเนี่ยยังไงมันก็ต้องโดนปิดออเดอร์แน่นอนนะครับ อันนี้คือข้อดีของ trailing ของเรานะครับ ซึ่ง trailing ของเราเนี่ยเราตั้งได้ถึง สอง ชั้นนะครับ หมายความว่า พอราคาวิ่งมา เจ็ดร้อย ปุ๊บ มันหยุดใช่ไหมครับ แต่ว่า trailing step ที่สองเนี่ยเราตั้งไว้ที่ หนึ่งพัน หนึ่งพัน แล้วก็ สองพัน หมายความว่าถ้าราคาวิ่งไปถึง หนึ่งพัน นะครับ มันจะใช้ trailing หนึ่งพัน หรือจะใช้ trailing ห้าร้อย ก็ได้ แล้วแต่ว่าเราจะใช้เท่าไหร่นะครับ มันก็จะเป็น step ที่สอง เริ่มการทำงานอีกทีที่ราคา หนึ่งพัน นะครับ แล้วก็ไปจบที่ สองพัน นะครับ หมายความว่าตรงนี้สมมติว่าตรงนี้อยู่ที่ เจ็ดร้อย นะครับ เจ็ดร้อย ปุ๊บไม่ขยับนะครับ แต่พอราคาวิ่งมาที่ หนึ่งพัน ปุ๊บ เส้น trailing ก็ขยับตามมาทันทีอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่ง หนึ่งพัน ห่าง หนึ่งพัน ก็เส้น trailing ก็ขยับตาม พอ หนึ่งพันห้าร้อย trailing ก็ขยับมาใช่ไหมครับ พอ สองพัน เส้น trailing ก็ขยับมาสมมุตินะครับ แต่พอเกิน สองพัน เป็นต้นไปปุ๊บ เส้น trailing ก็ไม่ขยับแล้วนะครับ ไม่ว่าราคาจะวิ่งไปวิ่งมายังไงเส้น trailing สีแดงเนี่ยก็จะอยู่กับที่นะครับ ทีนี้พอราคาวิ่งลงมาด้านล่าง ราคาเปิดตรงจุดนี้ตามตัว วี สอง อีกในคลิปหนึ่งนะครับ ที่ผมบอกไปนะครับ เราก็จะเป็นจุดที่ปิดออเดอร์ได้ อันนี้คือข้อดีของการใช้ trailing ของตัว Helper สาม นะครับ ซึ่งเราสามารถตั้งได้ สอง ชั้นเลยนะครับ ซึ่ง สอง ชั้นตรงนี้ที่เราตั้งเนี่ย เราจะตั้งเหมือนกันก็ได้ ก็คือหมายถึงว่าเราบางคนบอกว่าผมใช้ชั้นเดียวพอนะครับ ถ้าเราใช้ชั้นเดียวเราก็ไม่ยากครับ เราก็ตั้งค่าตรงนี้ให้มันซ้ำกันเหมือน Copy สอง อัน เห็นไหมครับ ห้าร้อย ห้าร้อย เจ็ดร้อย ห้าร้อย ห้าร้อย เจ็ดร้อย ใช่ไหมครับ แต่ถ้าเราต้องการให้มันไม่เหมือนกันนะครับ เราก็แค่ตั้งให้มันต่างกันก็ได้ ซึ่งตรง trailing end ตรงนี้เราอาจจะเปลี่ยนเป็น สามพัน ก็ได้ อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ตั้งได้หมดเลย พอตั้งเสร็จปุ๊บบอทก็จะทำงานให้เราอัตโนมัตินะครับ ถัดไปนะครับ นอกจากตัว trailing แล้วนะครับ บางครั้งเนี่ยเวลาเราซื้อซ้ำเนี่ย ถ้าเราอยากจะให้มันมีการเบิ้ลล็อตเพิ่มขึ้นนะครับ เราก็ใช้ lot multiply ตัวนี้เป็นตัวคูณเข้าไปได้นะครับ เช่น ถ้าเราใช้ lot multiply สองนะครับ lot multiply สองนะครับ หมายความว่าออเดอร์แรกสมมุติว่าเราเปิด ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นะครับสมมุติแล้วกันนะครับ ถ้า lot multiply สอง ปุ๊บ ออเดอร์ที่ สอง มันก็จะกลายเป็น ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง คูณ สอง ก็จะกลายเป็น ศูนย์จุดศูนย์สอง นะครับ แล้วออเดอร์ที่สามนะครับ ก็คือ ศูนย์จุดศูนย์สอง ใช่ไหมครับ คูณ สอง มันก็จะกลายเป็น ศูนย์จุดศูนย์สี่ นะครับ ดังนั้นมันก็อยู่ที่ว่าเรา set lot multiply ตรงนี้เท่าไหร่นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือนะครับ นอกจากเราตั้ง take profit ตั้ง stop loss แล้วนะครับ เราสามารถตั้งการซื้อซ้ำได้นะครับ ที่เราเรียกว่าเป็นแบบ martingale หรือว่าซื้อถัวเอง ซื้อซื้อถัวนั่นเองนะครับ โดยที่เราสามารถกำหนดว่าเราจะซื้อซ้ำทั้งหมดกี่ไม้นะครับ อย่างเช่นกรณีนี้ผมซื้อซ้ำทั้งหมด ห้า ไม้นะครับ แล้วก็ถ้ากราฟผิดทางทุก สองพัน pip นะครับ จะซื้อซ้ำหนึ่งไม้นะครับอพอผิดทาง สองพัน ก็ซื้อซ้ำหนึ่งไม้ ผิดทาง สองพัน ก็ซื้อซ้ำหนึ่งไม้ แล้วก็ซื้อซ้ำไม่เกิน ห้า ไม้ อย่างเงี้ยนะครับ ถ้าเราตั้งไว้อย่างนี้หมายความว่าอย่างกรณีนี้สมมุติว่าอย่างจุดนี้แล้วกันนะครับ สมมุติสมมุติว่าจุดนี้ สีเขียวนะครับ เป็นจุดที่ผม buy ใช่ไหมครับ สมมุติผม buy ตรงนี้นะครับ พอมันลงมาผิดทางประมาณ สองพัน pip นะครับ ก็คือประมาณนี้นะครับ ก็จะซื้อซ้ำอีกไม้หนึ่งนะครับ ลงมาผิดทางอีก สองพัน pip ก็ซื้อซ้ำอีกไม้หนึ่ง สองพัน pip ก็ซื้อซ้ำอีกไม้หนึ่ง สองพัน pip ก็ซื้อซ้ำอีกไม้หนึ่ง เป็ดเสร็จรวมแล้วนะครับ ก็คือซื้อซ้ำทุก สองพัน pip และซื้อซ้ำไม่เกิน ห้า ไม้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เห็นไหมครับ พอราคาลงไปต่อมันก็จะไม่ซื้อซ้ำให้เราแล้วนะครับ อันนี้ก็คือ การใช้เป็นแบบ Martingale นะครับ ซึ่งอยู่ที่ว่าเราจะใช้ก็ได้ไม่ใช้ก็ได้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวท้ายคลิปนี้ผมจะมีลิงก์ของการใช้ Piccolo บี สอง ทิ้งไว้ให้ด้วยนะครับ เพราะว่าการใช้ตัว Helper สาม คู่กับ Piccolo บี สอง เนี่ยมันจะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการเทรดให้กับเรานะครับ และยิ่งถ้าเกิดใครที่เทรดทองคำแล้วนะครับ เอาตัวนี้ไปใช้เนี่ยพอ trailing มันขึ้นมาหน้าราคาเนี่ยเราก็ไม่ต้องมีความกังวลแล้วนะครับว่ามันจะกลับไปติดลบนะครับ แล้วบวกกับว่าถ้าราคามาดีดไปไกลๆแล้วเนี่ยเราก็ไม่ต้องกลัวว่า trailing เนี่ยมันจะโดนกลับมาชนง่ายๆ เพราะว่า trailing มันสามารถหยุดได้นะครับ โอเคครับ ใครชอบใช้งานตัว Helper สาม นะครับ อยากเอาไปลองใช้นะครับ ก็ติดต่อมาที่ Inbox ตามใต้คลิปนี้ได้นะครับ แล้วก็ที่สำคัญก็คือตัว Helper สาม ตัวนี้นะครับ เราสามารถตั้ง Take Profit เท่าไหร่ก็ได้นะครับ ตั้ง Stop Loss เท่าไหร่ก็ได้นะครับ เพราะว่าอย่างบางคู่อย่างตระกูลพวก เอ็น แซด ดี อย่างตระกูลนิวซีแลนด์เนี้ยนะครับ บางครั้งเนี่ย Take Profit มันให้เราตั้งที่ สองร้อย ขั้นต่ำ Stop Loss ก็ สองร้อย ขั้นต่ำใช่ไหมครับ แต่ว่าถ้าเราใช้บอทตัวนี้นะครับ เราจะตั้ง Take Profit ที่ หนึ่ง pip ก็ได้นะครับ ตัวนี้นะครับ Take Profit ที่ หนึ่ง pip ก็ได้ Stop Loss ที่ สิบ pip ก็ได้นะครับ อันนี้ก็เป็นข้อดีอันหนึ่งของตัว Helper สาม นะครับ ใครชอบก็เดี๋ยวดูตามใต้คลิปแล้วก็ Inbox เข้ามาขอใช้งานได้นะครับ โอเคครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ